พระราชโอรสธิดา 29 พระองค์ในพระเจ้าตากมีพระองค์ใดทรงเป็นต้นสกุลใดบ้าง ภาพ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วัดปากพิงตะวันตกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แม้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี ผู้รวมแผ่นดินให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง จะทรงครองราชย์เพียง 15 ปีแต่พระองค์ก็ทรงทำคุณประโยชน์มากมาย ทั้งยังทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาถึง 29 พระองค์ พระราชโอรสธิดา 29 พระองค์ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีใครบ้าง ข้อมูลจากลำดับสกุลเก่าบางสกุลภาคที่ 4 สกุลเชื้อสายพระราชวงศ์กรุงธนบุรี และสายสัมพันธ์ของสกุลจาตุลรงคกุลระบุว่าพระองค์มีพระราชโอรสธิดา 29 พระองค์ดังนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ณ วัดพระนก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1. สมเด็จพระมหาอุปราชเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ พระนามเดิมคือจุ้ยพระราชโอรสลำดับที่หนึ่งในสมเด็จพระราชินี กรมหลวงบาทบริจา ทรงดำรงพระราชตำแหน่งรัชทายาทและถูกสำเร็จโทษเมื่อวันเสาร์เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2325 พระองค์ทรงเป็นต้นสกุลสินสุขและอินทรโยธิน 2. สมเด็จเจ้าฟ้าชายน้อยพระราชโอรสลำดับที่สองในสมเด็จพระราชินีถูกสำเร็จโทษเมื่อพ.ศ. 2325 3. พระองค์เจ้าชายอัมพวันในเจ้าจอมมารดาทิม หม่อมราชวงศ์ราชตระกูลกรุงเก่าธิดาท้าวทรงกันดาร ทองมอน พระญาติแห่งสกุลศรีเพน 4. สมเด็จเจ้าฟ้าชายทัศพงศ์พระราชโอรสลำดับที่หนึ่งในกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ เจ้าหญิงฉิมหรือเรียกในราชสำนักนครศรีธรรมราชว่า ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงใหญ่ราชธิดาของพระเจ้านครศรีธรรมราช สมัยรัชกาลที่สองพระองค์ทรงเป็นพระพงษ์อมรินทร์หรือพระพงษ์นรินทร์ต้นสกุลพงศิลป์ 5. สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงโกมล 6. สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงบุปผา 7. สมเด็จเจ้าฟ้าชายสิงหรา 8. สมเด็จเจ้าฟ้าชายศิลาในรัชกาลที่สามเป็นพระยาประชาชีพต้นสกุลศิลานนท์ 9. พระองค์เจ้าชายอนิกาบรรพบุรุษแห่งสกุล รัตนภานุ พระราชโอรสองค์ที่หนึ่งในเจ้าจอมมารดาอัมพันธ์ธิดาอุปราชจันทนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นต้นสกุลจันทโรจวงศ์ถูกสำเร็จโทษเมื่อพ.ศ. 2352 พร้อมกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิต 10. พระองค์เจ้าหญิงสุมาลี 11. พระองค์เจ้าชายธำรง 12. พระองค์เจ้าชายละมั่งในรัชกาลที่สามเป็นพระยาสมบัติบาล 13. สมเด็จเจ้าฟ้าชายเล็ก 14. สมเด็จเจ้าฟ้าชายทัศภัยพระราชโอรสองค์ที่สองในกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ในรัชกาลที่สองเป็นพระอินทอัมภัยหรือพระอินทรอภัย ถูกสำเร็จโทษเมื่อพ.ศ.
2358 พระองค์ทรงเป็นพระบิดาเจ้าจอมมารดาน้อย ต้นสกุลนพวงศ์และสุประดิษฐ์ 15 พระองค์เจ้าหญิงจามจุรี 16 พระองค์เจ้าหญิงสังวาล 17 พระองค์เจ้าหญิงสำลีวันพระราชบุตรองค์ที่สองในเจ้าจอมมารดาอัมพันธิดาเจ้าอุปราชจันทร์พระองค์เจ้าหญิงสำลีวันทรงเป็นพระราชชายากรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่สองและถูกสำเร็จโทษพร้อมกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิตเมื่อวันพุธเดือนตุลาคม พ.ศ. 2352 18 สมเด็จเจ้าฟ้าชายนเรนทรพระราชโอรสองค์ที่สามในกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ในสมัยรัชกาลที่สองเป็นพระนเรนทรราชาและดำรงพระชนมาถึงรัชกาลที่สามต้นสกุลรุ่งไพโรจน์ 19 พระองค์เจ้าชายคันธวงศ์ 20 พระองค์เจ้าชายเมคิน 21 พระองค์เจ้าชายอิสินธร 22 พระองค์เจ้าหญิงประภัยภักดิ์ในเจ้าจอมมารดาเงิง ภาพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง ภาพลายเส้นบนธนบัตรใบละ 500 บาทพิมพ์เมื่อพ.ศ. 2539 23 สมเด็จเจ้าฟ้าชายสุพันธุวงศ์ในเจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์จึงทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเปลี่ยนพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าอภัยธิเบศรและทรงได้ทรงกรมเป็นกรมขุนกษัตรานุชิต ก่อนจะถูกสำเร็จโทษพร้อมกับเจ้าชายที่เป็นโอรสเล็กๆอีก6พระองค์เมื่อวันพุธเดือนตุลาคม พ.ศ. 2352 24 พระองค์เจ้าชายบัว 25 สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงปัญจปาปีพระราชบุตรองค์ที่สี่ในกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์พระองค์ทรงเป็นพระชายาเจ้าฟ้ากรมขุนอิสรานุรักษ์ ราชภาคินัยในรัชกาลที่หนึ่ง 26 เจ้าน้อย ในฐานะเป็นพระราชบุตรบุญธรรมแห่งพระมหาอุปราชนครศรีธรรมราช ในเจ้าจอมมารดาเจ้าหญิงปรางหรือทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเล็กของนครศรีธรรมราช กนิษฐานอภคินีของกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ สมัยรัชกาลที่สองเจ้าน้อยทรงเป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราช มีสกุลที่สืบต่อมาคือณนคร โกมารกุล จาตุรงคกุล 27 พระองค์เจ้าชาย 28 พระองค์เจ้าชายหนูแดง 29 พระองค์เจ้าหญิงสุชาตรี ทั้งหมดนี้คือพระราชโอรสธิดา 29 พระองค์ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยังไม่นับรวมพระราชโอรสธิดาพระองค์อื่นที่ไม่ปรากฏพระนาม หรือไม่มีการบันทึกไว้